คุณผู้ชมคะกิจกรรมอะไรก็ตามนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการรักโลกดูแลโลกของเรา ยิ่งต้องสนับสนุนค่ะ โดยเฉพาะวงการกีฬาค่ะเขามีการจัดงานนะคะ การลดก๊าซเรือนกระจกจากการแข่งขันกีฬา เพื่อที่จะก้าวเข้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนค่ะ ไปดูกันว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้างค่ะ
องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์กรมหาชนหรืออบก.ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับการกีฬาแห่งประเทศไทย ในการผลักดันและส่งเสริมการลดก๊าซเรือนกระจกจากการจัดแข่งขันกีฬา ในรูปแบบ Carbon Neutral Event เพื่อมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนผ่าน 4 องค์กรกีฬา
การกีฬาแห่งประเทศไทย โดยกระทรวงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ย ก็พยายามอย่างยิ่งที่จะปลุกนะครับ สำนึกในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นโครงการที่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เอาการกีฬาการท่องเที่ยวเข้ามาผูกกับการรักษาสิ่งแวดล้อม ซึ่งก็ในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ
วันนี้เราทำเรื่องอีเวนต์นะฮะต่อไปก็รวมถึงภาคของกีฬาเนี่ย ยกตัวอย่างบางกีฬาเนี่ยใช้ไฟเยอะนะทำไงที่จะจัดแข่งขันที่ว่าอยู่ในกลางวันไหมอะไรเงี้ยนะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆ แต่ก็ต้องดูบริบทของแต่ละประเทศด้วยนะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เข้าไปใน แทรกเข้าไปในเรื่องของกีฬา ก็ต้องขอบคุณทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับที่เห็นเรื่องของการ ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมกับทางกระทรวงทรัพย์ในการที่ลดเรื่องของการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกผมคิดว่านี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดี
ภายใต้ความร่วมมือในครั้งนี้จะมีส่วนผลักดันการจัดแข่งขันกีฬาของไทย ให้ก้าวสู่มาตรฐานระดับสากล เพื่อให้ประเทศไทยเป็นผู้นำของอาเซียน ในด้านการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์